สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมอเป็นวันพระใช่ไหมคะหมอภาก็เลยได้มาไหว้พระ แล้วก็สิ่งที่ค้างคาใจหมอภาอยู่ก็คือว่า เราจะรู้ได้อย่างไรใช่ไหมว่า ใจของเราจะเข้าสู่ความสงบได้อย่าง นิรันดร์และแน่วแน่และมั่นคงได้อย่างไร วันนี้ก็เลยไหว้พระและขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลจิตดลใจใช่ไหมรวมทั้งครูบาอาจารย์ของหมอภาช่วยดลจิตดลใจว่า ให้เปิดเนตรให้รับรู้เพื่อจะได้นำสิ่งเนี้ยมา บอกกล่าวนะหรือแบ่งปันให้กับผู้คนหรือกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ รวมทั้งของ FC ของหมอภาในที่ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่ได้ติดตามหมอภาใช่ไหมคะค่ะ วันนี้นะคะก็คือรู้สึกพูดแล้วรู้สึกแบบเหมือนขนลุกนะคะ เพราะว่า มีเดี๋ยวขอให้ดูพระก่อนนะคะ มี พระรูปนะ ให้ดูก่อนนะนี่ก็พระแม่กวนอิมใช่ไหมค่ะ แล้วก็ปู่ชีวกนะคะปู่ชีวก ปู่ชีวกนะคะ นะคะ นะคืออย่างนี้นะคะ การที่เราจะเข้าสู่ถึงความสงบภายในจิตที่แท้จริงได้นั้นนะ อันดับพื้นฐานเลยอะเราต้องเข้าใจถึงคำว่าความคิดบวก ทุกคนจะสอนว่าเราต้องเข้าใจถึงความคิดบวกนี้คือถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะถูกต้องแต่จริงๆแล้วการเข้าสู่ถึงความสงบภายในจิตใจที่แท้จริงนั้น เราต้องก้าวข้ามคำว่าคิดบวกนะ ในใจของเราจะไม่พะวงถึงกันว่าคิดบวกแล้ว มันถึงจะเข้าสู่ เขาเรียกว่ามิตรนะมิกถึงจุดความสงบที่แท้จริงนะ ถ้าได้ศึกษาและเรียนรู้ในเรื่องต่างๆ ตอนนี้คือในระบบของGoogle นะ Google ทั้งหมดเลย ได้เรียนรู้และสอนในเรื่องของเนี่ย การเปิดตาที่3เพราะการเปิดตาที่3นี้ คือการเข้าสู่ความสงบอันแท้จริงของจิตใจนะ ใครๆที่ปรารถนาที่จะเข้าถึงสู่ สภาวะของในเรื่องของทางจิตใจที่สงบและก็สู่ถึงคำว่านิพพานนั้นต้องเรียนรู้และเข้าใจตรงนี้ที่แท้จริงนะ แล้วเดี๋ยวหมอภาจะมาคุยนะในรายละเอียดอีกทีหนึ่งวันนี้เดี๋ยวขอหมอภาขอสวดมนต์ต่อนะคะ พอดีรู้สึกว่ามีความรู้สึกอยากแบ่งปันณขณะนี้เพราะเหมือนว่ามีพลังอย่างมากๆ และขอให้ทุกคนร่วมกันโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ แล้วเราจะเข้าสู่นะจุดนัดพบของเราคือความสงบภายในจิตใจที่แท้จริงนั่นเองค่ะ และพบกันใหม่นะคะ สาธุสาธุร่วมโมทนาบุญร่วมกันนะคะ